สวัสดีครับ วันนี้ปังก็จะพามาชมที่ร้านอาหารอิสาน อินเตอร์นะครับ ก็เป็นเหมือนทุกวันนะครับ ก็จัดร้านเพื่อเตรียมการขายต้อนรับลูกค้านะครับ อันนี้ต้มเนื้อเปื่อยนะครับเอาไว้ทำต้มแซ่บขมเนื้อนะครับ ละลายในปากเลยนะครับ น่าทานไหมอ่ะ ดูนะครับ เราต้มไว้ประมาณสักสองชั่วโมงนะครับ เปื่อยอร่อยมากๆเลยนะครับ ดูสิ แล้วจัดร้านเสร็จปุ๊บลูกค้าก็สั่งส้มตำปูปลาร้านะครับ ปังก็มาตำให้ อร่อยอร่อยเลยนะครับ ใครตำก็อร่อยร้านนี้ เพราะมีสูตรเดียวกัน คือน้ำปลาร้าต้มสุกสูตรจากทางร้านอิสาน อินเตอร์เองนะครับ กราบขอบพระคุณทุก love ทุกไลค์ทุกๆกำลังใจที่ติดตามชมนะครับ อย่าลืมกด love กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ น่าทานไหมขอบคุณครับ